เฮ้ย ตอนไหนเพื่อนเราจะมาเนี่ย ก็รอนานแล้วนะ ตอนนี้เราก็จะนัดเพื่อนไว้ลงโหมด Infinity นะ รอเพื่อนมาก่อนไป summon ดีกว่า ลัน เตอ คิริโตะยังไงเลย ดีไหมคิริโตะ5 ดาว ดู อันนี้ตัวอะไร5 ดาว ตัววาย ว้าวงั้นเรารอเพื่อน เดี๋ยวผมมากันนะครับ ว้าวว่าไงเพื่อน เรื่องโหมด Infinity กันเร็ว Quick Start ไปเลย เฮ้ รอแป๊บนึง โอเคมาละ normal ไปเลย อะไรเนี่ยเจนอต ตัวต้นเกม มา เอาไงเนี่ยเพื่อนเราไง อยู่ไหมเนี่ยอ๋ออยู่ โอเค รอแป๊บนึง ตัววิ่ง โอ้โห เพื่อนเราก็เน็ตช้าเกิน เริ่มเคลียร์แล้ว เจนของเราก็ แบกอยู่ มา เงินไม่พอ วางเซเบอร์กันดีกว่า เงินก็ไม่พออยู่ดี มาแล้วเพื่อนเราโอ้ยเห็นเพื่อนเราไปแวบนะกี้ วิ่งไปหาเราก่อน นี่ไง โหช่วยนะเนี่ย ช่วยเต็มที่ กินชิวฮะ โอเคแล้ว ลองเซเบอร์ต่อเลย นี่ วางตัว ตรงนี้ เพื่อน เรา นี่วาง TP ตัว ตึงตัวตึง พี่ตัวโหดมาก นะมีโคโค่ด้วย ตรงเนินข้างๆใจนอนนะ นี่ นะของวาง เซเบอร์เลย วางตัว3 4 3ตัว4ตัว 4ตัวไปเลย ลองเงินให้จังหวะนี้ วางลง อ้าว เวนละ ยูนิตบวกหนึ่งมา ไม่ ลองเงินอัพ ทันไหม ทันเฉย
ว้าว
มาร์คเซเบอร์ต่อนะ ลองเงิน ตัวน้ำเงินตัวน้ำเงินรีบทำหน่อย อย่าอู้อย่าอู้อย่าอู้ แกอย่าอู้เข้าใจไหม ต่อเลย อย่าอู้ดิ เพื่อนเรางงอะวางมันตรงนี้ทำไม มันคือตัวเงิน ไม่เข้าใจ นี่ วางพีไว้ทำไมตรงนี้ แกจะวิ่งวนทำไม ดู เวียนหัวหรือไง ดูวิ่งวนก็วิ่ง เหนื่อยแทน จะวิ่งทำไม บอกให้อยู่เฉยไม่อยู่โอ้ เนี่ยอยู่เฉยสักที นี่ กินไอ้แกงหล่อ แกงหล่อซะ แค่ไปหน่อย เวียนหัวนั่นไงบอกแล้ว จะวิ่งทำไม วิ่งเพื่อ อยากรู้ว่าวิ่งเพื่อ ลองกันนะตอนนี้ ฝั่งเงินของเรานู่น โรงงานผลิตเงิน วาง เจนอดีกว่า ดีไหมนะหรือไม่วางดีกว่า เก็บเงิน เฮ้ยน่าเบื่อจริงๆดูน่าเบื่อหน่อย นี่ครับโรงงานผลิตเงินของเรา โอ้ นี่อย่างเยอะ เป็นหมื่นเป็นแสน เดี๋ยว เอามาทุกตัวเลย 4 ตัวเนี่ย ทีแรกตัวแรกว่าจะเอามาตัว 5 ตัว ในอีกตัวหนึ่งที่อยู่ใน ชื่ออะไรนะสโนว์แคปซูลนะ โอ้ damage 176แล้ว กามิกามิกามิ เหมือนไหมเหมือนไหม แต่ไป742นะ เต็มแล้วสินะ คือ XP 300,000มีเงินอยู่ 300,000 ไม่งอด วงของมาดาระ วันนี้ ได้ แต่มี แรงก็เหมือนเดิม ได้ทีเดียว เกือบแสน แฮนค็อกแล้วก็สตัน ยูนิต ตัวเงิน ลงหมู่บ้านของเรา ไม่นะของ ทศพชาน วิ อัพ ราตันตัวหนึ่ง ที่แอร์ได้ ชาวาโต โอ้โหสาววาแล้ว ดูเวลา ดิว แอนกองเอง เขาสามารถอยู่เวลาได้ เชื่อดู ไม่เปิดเอฟเฟกต์ดีกว่า ดูมาเลยล่ะ น่าเบื่อมาก โอ้โห แค่ 500M อะใกล้1 ปีแล้วเนี่ย100,000ละ เงินเยอะ เว็บเคลียร์ทีเดียว เป็นแสน ดูนะเม มันมีแรงเกิน ไม่มีเลยนะครับเวฟ 10 แล้ว นะ ตัวหนึ่งของทีม แทงตา ไง บัดดี มอน มอนมันจะมาแล้ว โอ้ จะตายไหม อ๋อ ตายไปแล้ว ตายไหม จะแพ้ยัง ไอ้ตัวนี้จะมาแล้ว ไปฮีโร่ สรุปวันนี้ก็ไปไม่ได้กี่เวฟนะ ประมาณ 60 กว่าเวฟมั้ง ดูคลิปจบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆ ไปนะครับ บาย คิริโตะยังไม่ไปอีก โอ้